Successor of the Azure Dragon, commander of the clouds and the rain, tasked with watching over the Ambrosial Arbor. In reckless arrogance, invoked the Transmutation Arcanum.
Guilty of unpardonable sins. Punishable by death.
วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมคุณถึงควร
The consequences are mine to bear.
เปิดเหอะต่านเหิงนะครับเหตุผลง่ายๆเลยเนี่ยก็จะมีตามที่คุณเห็นอยู่ในจอตอนนี้อันนี้คัดมาให้แล้วนะจริงๆมีมากกว่านี้มากๆนะครับฉะนั้นก็ขอให้เข้าใจด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเหตุผลในการเปิดมันมีมากกว่านี้ตัวละครมันก็เก่งครับส่วนเรื่องปัญหาต่างๆที่คุณจะเจอเนี่ยผมใส่ไว้ให้ในหัวข้อแล้วนะว่ามันจะมีวิธีการแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับฉะนั้นก็ค่อยๆดูไล่ไปตามหัวข้อหัวข้อมันอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่คุณรู้แต่ว่าบางทีมันจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในเหตุผลไม่ใช่เพราะว่าจะ clickbait เหตุผลเพราะว่าไม่งั้นมันมีเป็นสิบหัวข้อพูดแล้วมันจะซ้ำซ้อนก็เอาไปรวมกันในหัวข้อข้อเดียวแล้วกันเข้าใจเลยนะแต่จริงๆแค่เหตุผลเดียวก็ควรเปิดแล้วคือหรอก่อนที่เราจะเริ่มคุยกันเนี่ยคุณทำความเข้าใจกับ basic ของตัวละครก่อนเลยนะครับสำหรับอย่างแรกก็คือตัวละครต่านเหิงเนี่ยจะมีการจ่าย skill เพื่อทำให้เราสามารถโจมตีปกติได้แรงขึ้นครับโดยจะมีการตีปกติแบบธรรมดาก็คือกดตีเลยจะได้ skill point มาหนึ่งแต้มครับถ้าเกิดว่าคุณกดจ่าย skill เนี่ยมันจะกิน skill point คุณโดยที่ไม่ให้ skill point คุณคืนเวลาคุณทำการโจมตีนะครับแล้วก็นับเป็นการโจมตีปกติเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่ว่ามันจะเป็นการอัปเกรดขึ้นไปจ่ายหนึ่ง point โดนหนึ่งตัวจ่ายสอง point จะเริ่มโดนสามตัวแล้วครับโดยที่ตัวกลางจะแรงสุดแล้วก็จ่ายสาม point ตัวกลางก็จะแรงสุดเหมือนเดิมแล้วก็ตัวด้านข้างก็โดนเต็มๆครับส่วนเรื่องค่าเบรกเนี่ยก็จะขึ้นตามที่คุณเห็นณตอนนี้เลยนะครับว่าสามารถเบรกได้เท่าไหร่บ้างก็คือตีธรรมดาเนี่ยเบรกสามสิบถ้าจ่าย skill หนึ่งครั้งจะกลายเป็นเบรกหกสิบถ้าเกิดว่าจ่าย skill สองครั้งก็จะกลายเป็นเบรกตัวกลางเก้าสิบเลยและตัวข้างๆโดนสามสิบแต่ถ้าเกิดว่ากดสาม skill point เนี่ยก็จะเบรกตัวกลางหนึ่งร้อยยี่สิบเลยแล้วก็ตัวข้างๆจะโดนตัวละหกสิบครับส่วนเรื่องพลังงานก็จะให้เป็นยี่สิบ สามสิบ สามสิบห้าแล้วก็สี่สิบครับส่วนถามว่ากดแบบไหนคุ้มที่สุดคำตอบคือกดจ่ายเต็มสาม skill point คุ้มที่สุดนั่นแหละครับแล้วมันก็จะมีการได้ buff ด้วยนะยิ่งจำนวนฮิตในการโจมตีคุณยิ่งเยอะ buff ที่ได้ก็จะเยอะครับโดย buff ก็จะมีบวก critical damage ซึ่งการที่คุณจ่าย skill เข้าไปเนี่ยมันไม่นับว่าคุณใช้ skill นะครับถือเป็นการกิน skill point ไปเลยเฉยๆฉะนั้นไอ้พวก light cone อย่างอันนี้ที่เป็นหน้าน้องคุกเนี่ยก็จะไม่ได้ผลนะครับก็จะได้แค่เรื่องของการโจมตีปกติกับท่าไม้ตายเท่านั้นครับแล้วก็จะมีการได้โบนัสความเสียหายด้วยตามจำนวนที่ที่คุณทำการโจมตีศัตรูเช่นเดียวกันครับเอาเป็นว่าไม่ต้องสนใจคุณพยายามจ่าย skill สามครั้งตลอดทุกครั้งที่คุณทำการโจมตีแค่นั้นก็พอครับส่วนเรื่อง ulti จะทำให้คุณได้ skill point มาแต่ว่าเป็นในรูปแบบของ stack แทนครับก็คือตัวต่านเหิงเอาไปใช้ได้คนเดียวเพื่อนๆจะเอาไปใช้ไม่ได้คุณจะได้มาสอง stack ครับ ulti มันเบากว่าโจมตีปกติเยอะมากๆนะครับหลักๆเรากดเพื่อเอา skill point นั่นเองครับโดยตัว ulti เนี่ยก็จะทำ damage ใส่ศัตรูตัวกลางแรงเหมือนกันตัวข้างๆจะเบากว่าแล้วก็เรื่องของการเบรกเนี่ยจะเบรกหกสิบทั้งสามตัวเลยครับนั้นตัวละครตัวนี้เล่นง่ายมากครับเอา skill point มาลงที่พี่เขาให้หมดแล้วก็ตีแบบเบิ่มๆขึ้นเลย ulti กดเพื่อทำให้คุณสามารถใช้ skill point น้อยลงเพราะว่ามี stack มาใช้แทน skill point นั่นเองครับสำหรับเหตุผลแรกที่เราควรเปิดก็เพราะว่า พี่เจ้ายนเขาถือเป็นตัว damage จินตภาพจริงๆตัวแรกครับหลายคนก็จะสงสัยว่าอ้าวแต่ว่ามันมีตัวละครอีกตัวที่ชื่อเวลไม่ใช่เหรอในความเป็นจริงเนี่ยเวลไม่ถือเป็นตัว damage ขนาดนั้นครับ damage เวลจะมาแรงได้ก็ต่อเมื่อคุณสามารถที่จะเอาเวลจ่าย skill ได้แล้วก็เป็นมอนเดี่ยวครับเหตุผลเพราะว่าเวลเวลาจ่าย skill เนี่ยมันมีการโดนหลายฮิตครับแต่เงื่อนไขในการแรงมีอยู่สองข้อที่หนึ่งอยู่ในพรสวรรค์ก็คือศัตรูจะต้องติดลด speed อยู่ครับและมันจะมีการเพิ่ม damage จากตัว talent ขึ้นมาอีกหนึ่งฮิตอย่างที่สองก็คือ skill เวลาคุณจ่ายเนี่ยมันโดนศัตรูหลายตัวครับมันกระจัดกระจายกันมั่วซั่วไปหมดถ้าไม่ใช่มอนเดี่ยวมันคาดหวังให้ทำ damage จริงได้ค่อนข้างยากครับแต่ตัวคูณถ้าเทียบกับตาดเหิงแล้วก็ถือว่าห่างชั้นเลยถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของตัวคูณ damage นะครับและอย่างต่อไปก็คือฟรีเวลแกอยู่ในตู้ถาวรไม่มีการันตียกเว้นคุณเอาสามร้อยโลไปแลกครับฉะนั้นหมายความว่าตาดเหิงก็ถือเป็นตัวละครจินตภาพ damage ตัวแรกของเกมครับแล้วก็เป็นทำลายล้างซึ่งสามารถตีมอนได้สามตัวแบบเน้นๆไม่ว่าจะทำอะไรก็สามตัวไปหมดเอาเป็นว่าถ้าคุณมี skill จ่ายก็แล้วกันแต่ยังไงคุณมี skill จ่ายแน่ๆไม่ต้องกังวลครับฉะนั้นถ้าคุณมองหา damage จินตภาพตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นให้คุณครับมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วแรงมากด้วยครับหัวข้อที่สองก็คือพี่แกทำ damage ม้วนเดียวจบเลยครับแล้วใช้ buff คุ้มมากๆเพราะว่าแกมีตัวคูณเยอะมากๆครับแต่ปัญหาก็คือถ้ามอนไม่แพ้จินตภาพเนี่ยก็อาจจะลำบากหน่อยครับเหตุผลหลักๆก็จะเป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่ามอนไม่แพ้จินตภาพเนี่ยคุณจะไม่สามารถเบรกศัตรูได้ครับเพราะเกมนี้คุณก็รู้กันอยู่ครับว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถที่จะเบรกศัตรูได้เนี่ยศัตรูจะมีโอกาสใช้ท่าไม้ตายใช้อะไรใส่คุณเต็มไปหมดเลยครับซึ่งอันนี้ถือเป็นปัญหาใหญ่มากๆถ้าเกิดว่าคุณเล่นแล้วคุณไม่มีความอึดที่เพียงพอซึ่งโดยมากก็อึดไม่ค่อยพอกันหรอกครับแต่ถามว่ามันมีวิธีแก้ไหมมันก็มีครับยกตัวอย่างเช่นคุณใส่ Silver wolf ไปเปลี่ยนธาตุหรือว่าตัวละครตัวอื่นที่คุณใส่เข้าไปเนี่ยสามารถเบรกได้เช่นเดียวกันในความเป็นจริงมันไม่จำเป็นต้องเล่นตัว damage แค่ตัวเดียวในทีมนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดในหัวข้อต่อไปให้ว่าในความเป็นจริงมันเล่นได้และมันก็สามารถทำเวลาในเซียนโจได้เร็วกว่าด้วยครับที่ผมไปลองมาก็คือ Forgotten Hall ที่เซียนโจหกนะครับแต่ว่าคุณก็ต้องคิดเรื่องของการใช้ skill point ที่มากขึ้นนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่ซีเรียสไม่ได้เอาไปเล่นใน Forgotten Hall ที่ไปเจอมอนที่มันไม่ได้แพ้จินตภาพจะบอกว่าพี่ตัดเหิงตัวเดียวคือจบเลยครับวิธีการเล่นง่ายๆเลยคือให้คุณเอาคนในทีมหนึ่งคนใส่ Relic Set Heal เพื่อให้คุณสามารถมี skill point เพิ่มขึ้นเป็นสี่ skill point ตอนคุณเริ่มครับคุณใส่โบเนียหนึ่งตัวจ่าย skill เดินต่างเหิงมาแล้วตัดเหิงกดจ่าย skill สามครั้งแล้วตีมอนตายทั้งโขลงถ้าคุณอยากจะวิ่ง world คุณใส่แค่นี้ไปด้วยกันหมดครับเจออะไรมันก็ตายครับเพราะว่ามันมีแต่มอนกีกี้แล้วมาถึงเนี่ยคุณทำโบเนียที่มี speed สูงไว้แล้วคุณมี set heal บวก skill point ไว้เนี่ยยังไงคุณแค่กดจ่าย skill สามทีแล้วก็ตีซึ่งคุณมี skill point พออยู่แล้วไงจบเลยมอนตายสวัสดีเพียงแต่ว่าถ้านำไปใช้ใน content อย่าง Forgotten Hall จะลำบากหน่อยถ้าเกิดว่าศัตรูไม่แพ้จินตภาพเพราะเบรกไม่ได้ครับจริงๆมันจะมีเรื่องของตัว trace ที่จะมีเรื่องของการบวก damage ให้คุณอีกนะครับก็คือ trace เม็ดนี้ที่จะบวก critical damage ครับจะไม่สามารถได้ถ้าศัตรูไม่มีการแพ้จินตภาพนั่นเองครับส่วนถามว่าแล้วตัวพี่ตันเหิงใช้ buff คุ้มยังไง คุณต้องรู้ก่อนว่าพี่ตานเหิงแกมีอะไรบ้างครับอ่ะดูพรสวรรค์ก่อนเลยเวลาที่คุณทำการโจมตีที่เราวิเคราะห์กันไปก่อนหน้านี้สรุปได้เป็นโบนัสความเสียหายจริงๆครับสามารถได้จากการโจมตีหนึ่งฮิตได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสิบแล้วก็สามารถซ้อนทับได้หกชั้นหมายความว่าได้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโคตรเยอะแต่ว่าค่อยๆมาทีละฮิตนะครับแล้วก็หมด turn แล้วก็หายไปเลยแล้วก็จะมีจาก skill ต่อสู้อีกครับที่คุณจะได้ critical damage อีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆมาครับเอาเป็นว่าตอนที่คุณโจมตี phase แรกที่ยังไม่ได้ตีตัวข้างๆอะครับคุณจะยังไม่ได้ critical damage คุณจะไปได้ตอนที่คุณเข้า phase ต่อไปเช่นเวลาคุณจ่ายสาม skill point และเป็นการยกมือแบบที่คุณเห็นเนี่ย critical damage มันก็จะขึ้นมาให้เห็นใน buff อย่างที่คุณเห็นในจอเลยครับก็เลยทำให้พี่เขามีทั้งโบนัสความเสียหายเยอะมีทั้ง critical damage เยอะแล้วก็ใน trace ตัวเองก็มี crit rate เยอะมากเนี่ย crit rate สองจุดเจ็ด หกจุดเจ็ด และ ห้าจุดสาม เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับแถม Light Cone ยังบวก crit rate อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะกลายเป็นบวก สามสิบ แล้วแถมก็ยังมี trace เม็ดใหญ่อีกอันนึงที่บวก critical damage ที่คุยกันไปแล้วมันทำให้เขามี critical damage ค่อนข้างโอเคแต่ยังไงเสื้อควรใส่ crit rate นะครับเพราะว่าคุณต้องใส่ relic ประดับโลกเจ็ดที่บวกโบนัสความเสียหายการโจมตีปกตินะมันเลยทำให้จริงๆแล้วพี่แกแอบขาด เอ ที เค ครับฉะนั้นคุณจำเป็นมากๆที่จะต้องหา เอ ที เค ให้พี่แกถึงแม้ว่าสร้อยจะใส่ เอ ที เค แล้วรองเท้า เอ ที เค มันก็ยังถือว่าไม่ล้นครับเพราะว่ามันมี critical เยอะและมีโบนัสความเสียหายเยอะเมื่อเทียบกับตัวละครตัวอื่นๆครับลองใส่ทิ้งวินดูแล้วจะรู้ว่าแรงอิบอายเรื่องที่สามก็คือปัญหาของ skill point แก้ได้โดยการจัดทีมครับก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปไปก่อนแล้วเนาะซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ได้ดูจริงใน stream ก็มีทำไปแล้วนะครับว่าเราจัดทีมยังไงให้ไม่มีปัญหาครับโอเคอย่างแรกที่ผมต้องการจะบอกทุกคนก่อนก็คือถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะเล่นตาดเหิงเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีตัวที่มีอีโดลอนอะไรก็เล่นได้ครับผมมายกตัวอย่างทีม low cost ให้สักหนึ่งทีมก็แล้วกันครับก็คือทีมที่คุณใช้ตานเหิงบวกกับเพล่าบวกกับตัวฮิวให้คุณไม่ตายนะหนึ่งตัวแล้วก็ใส่ถิงหวินครับแต่ถิงหวินนี่อยากให้มองว่าเป็นไฟบังคับนะครับเพราะว่าช่วยได้ในหลายๆเรื่องอย่างทีมนี้เนี่ยตัวถิงหวินสามารถทำ speed ได้ง่ายครับตัวเพล่าด้วยความที่ไม่ได้ต้องการทำ damage อะไรก็สามารถโฟกัสทำ speed ได้ง่ายยังไงคุณจะมี skill point ใช้แน่ๆครับและตัวตานเหิงคุณก็ไม่ต้องทำ speed นะถ้าเกิดว่าทำ speed เนี่ยมันจะมีความอึดอัดนิดนึงในเรื่องของการจ่าย skill point ผมมาลองแล้วมันมีปัญหาจริงๆค่อนข้างอึดอัดครับเหมือนที่คุณเห็นใน gameplay นั่นแหละว่ามันอึดอัดจริงๆถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำ speed แว้นๆกันมาเลยฉะนั้นไม่เชียร์ให้ตานเหิงใส่รองเท้า speed หรือทำ speed ให้ทะลุหนึ่งร้อยสามสิบสี่ถ้าคุณไม่ได้มีอะไรที่ช่วยให้ skill point ของคุณยกตัวอย่างเช่น Light Cone ของโบเนียเป็นต้นครับทีนี้พอใส่เป็นทีมตามที่ผมพูดไปแบบนี้มันก็ยังมี skill point เหลือเล่นอยู่ครับก็เอาไว้ฮิวบ้างเอาไว้ทำนั่นนี่นู่นโน่นบ้างครับคุณสามารถที่จะใส่ตัว damage เข้าไปอีกตัวหนึ่งอย่างที่คุณเห็นในคลิปตอนนี้ก็ได้นะครับที่ผมใช้เป็น Blade บวกกับพี่ตาดเหิงมันก็สามารถเล่นได้แล้วก็ทำเวลาได้ดีกว่าโอเค ด้วยความที่ตัวเซียนโจมันมีบวก ดี เอ็ม จี ให้ทุกคนด้วยเวลาคุณถอด buff นั่นแหละฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วการที่คุณใส่ตัว ดี พี เอส เข้าไปช่วยอีกตัวหนึ่งที่ไม่กิน skill point มากเนี่ยเช่น Blade อะเนาะเพราะ Blade ไม่กินแต่ Blade ก็ไม่ gen แล้วคุณก็แค่ทำตัวที่แว้นๆแล้วสามารถช่วยตัวเองแว้นได้อย่างโบเนียเนี่ยโบเนียก็สามารถตีเพื่อดึง turn ตัวเองขึ้นได้จากการเร่ง action ของตัว talent ของโบเนียเองครับแล้วมันก็จะมี skill point เล่นได้แค่ในบางจังหวะคุณไม่สามารถที่จะจ่าย skill ได้แต่ไม่ซีเรียสครับสุดท้ายทุกครั้งที่โบเนียเป็นคนดึงคุณขึ้นมาคุณก็สามารถจ่าย skill point ได้ฉะนั้นตี้อย่างเงี้ยไม่มีปัญหาความยืดหยุ่นมันสูงมากขอแค่คุณไม่ต้องใส่รองเท้า speed ให้พี่ตานเหิงก็พอครับแล้วก็ไม่ต้องไปทำ speed พี่แกเขาไม่งั้นเล่นลำบากจริงๆครับส่วนคำถามที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีโบเนียที่มีอีโดลอนหนึ่งแล้วก็มี Light Cone ประจำตัวอีกคุณจะสามารถเล่นพี่ต่างเหิงบวกกับโบเนียโดยทำ speed คู่กันไปได้ยกตัวอย่างเช่นต่างเหิง speed หนึ่งร้อยสามสิบหกโบเนีย speed หนึ่งร้อยสามสิบสี่ผมเผื่อไว้ให้สองเวลาโบเนียใส่เซต speed และกด ulti นะถามว่าได้ไหมคำตอบคือยังฝืดอยู่ดีครับเหตุผลเพราะว่า skill point ที่ให้มันไม่เพียงพอกับที่คุณจ่ายครับฉะนั้นไม่แนะนำให้เล่นแบบนี้แบบสุดๆไปเลยครับฉะนั้นเรื่องทีมไม่ต้องคิดให้ปวดหัวครับทำให้ในทีมมีคนที่มี speed เกินหนึ่งร้อยห้าสิบให้ได้สักหนึ่งคนครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องการจ่าย skill point ยังไงเล่นพอแน่นอนครับและหัวข้อที่สี่ก็เป็นปัญหาสุดแสนจะกังวลปัญหาคลาสสิกเลยก็ว่าได้ครับพี่มัน auto ได้ไหมคำตอบคือ auto ได้ครับโดยวิธีการ auto เนี่ยก็คือณปัจจุบันเนาะมันยังไม่มีตัวละครที่น่าใช้งานให้ครบองค์ auto ขนาดนั้นก็เลยจะมีปัญหาเรื่องบางครั้งพี่เขาไม่สามารถจ่าย skill point สาม point ได้ครับโดยจากการที่ผมลอง auto มาเนี่ยถ้าเราใส่เป็นทิงหวินหนึ่งตัวแล้วก็ใส่เป็นตัว heal ที่ไม่ต้องจ่าย skill point อย่าง Luocha หนึ่งตัวจริงๆใส่พวกนาตาชาก็ได้นะให้จ่าย ulti heal เอาทำ อี อาร์ สูงๆอะครับคุณก็จะถือว่ามี cost ที่จะจ่าย skill บ่อยเลยครับโดยต้องทำ speed ทิงหวินเยอะๆนะครับแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยผมใส่เป็น Silver wolf เพราะว่ามันง่ายดีซึ่ง Silver wolf จ่าย skill บ้างก็จริงครับแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดจ่าย skill point ทุก hit นะจากที่ลองมาแต่ถ้าเกิดของคนอื่นเป็นไม่เหมือนกันยังไงก็บอกกันหน่อยแล้วกันแต่ว่า Silver wolf ผมทำ speed เป็นหลักนะครับผลการ auto มันก็เลยถือว่าโอเคมากๆแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับแต่ว่ามันก็จะมีบางครั้งที่อย่างที่บอกว่าไม่ได้จ่าย skill point เต็มนั่นเองทีนี้แล้วทำยังไงถึงจะ auto ได้แบบไม่มีปัญหาเลยถ้าเราสังเกตดีๆนะครับจะเห็นว่าทิงหวินเนี่ยจะทำการจ่าย skill เพียงแค่เฉพาะตอนที่จำเป็นที่จะต้อง buff เท่านั้นครับซึ่งเดี๋ยวนี้น้องก็ไม่ได้ buff มั่วซั่วแล้วด้วยฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีตัวละครอย่างทิงหวินอีกตัวหนึ่งก็คือจะจบหมายความว่าเดิมคุณใส่ฮิวหนึ่งตัวคุณลองใส่ฮิวสองตัวดูสิครับ auto สบายเลยแน่ๆครับหรือก็ลอยหน่อยหนึ่งผู้เสียมันก็เป็นการจ่าย skill ใช่ไหมเพื่อให้เพื่อนโดน damage เบาลงจากที่ official บอกใช่ไหมแล้วมันก็ติดเป็น turn ใช่ไหมมันก็น่าจะฟังก์ชันเหมือนกับตัวทิงหวินใช่ไหมใช่มันควรจะเป็นแบบนั้นครับถ้าคุณใส่ไปอีกตัวหนึ่งน่าจะไม่มีปัญหาเลยแล้วทีนี้หมายความว่าถ้าอยาก auto แบบได้จ่าย skill ครบทุกรอบแน่ๆตานเหิงบวกฮิวสองตัวและทิงหวินครับแต่ถ้าเกิดว่าอนาคตผู้เสวียนมาแล้วเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆเอาฮิวออกตัวหนึ่งใส่ผู้เสวียนจบเลยต่อไปเรื่องที่ห้าก็คือ อี สอง ทำให้เกมง่ายขึ้นทันทีครับเหตุผลเพราะว่าเดิมทีเนี่ยคุณจะปวดหัวมากโอ้ย skill point ต้องจ่ายเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยจ่ายถ้าไม่ตายได้คืนสองต้องเหลืออีก point หนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวเอาโบเนียดึงขึ้นมาแล้วเราต้องจ่ายโอ้ปวดหัวมากเลยต้องนับ skill point พอคุณมี อี สอง ปุ๊บทุกอย่างจบครับเพราะว่า อี สอง เนี่ยเวลาคุณใช้ท่าไม่ตายปุ๊บคุณจะมีการเร่ง action ขึ้นมาทันทีเลยทันที แล้วก็จะไม่เสีย skill point เลยในการโจมตีแบบ maximum เพราะว่าตัว stack ที่จะให้คุณใช้แทน skill point เนี่ยจะได้เป็น สาม แทนที่จะเป็น สอง ครับ มันคือจบจริงๆ ไม่ต้องนับ skill point ลืมนับยังไงก็ใช้ได้เต็มไม่ต้องกังวลเลยครับ แถมเร่ง action ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือแต่เดิมเนี่ยถ้าคุณไม่ได้มีอีโดลอนสองนะครับอยากใช้ ulti ให้คุ้มคือคุณกดแทรกไม่ได้นะ เพราะเราคุยกันไปแล้วว่าเรื่องของ buff ต่างๆเนี่ยมันอยู่จนสิ้น turn ครับถ้าคุณกด ulti ไปก่อนคุณมีปัญหาครับคุณจะต้องรอถึง turn ตันเหิงก่อนแล้วค่อยกด ulti แล้วค่อยทำการโจมตีครับปวดหัวนะ มันจะรู้สึกว่าเล่นแล้วเออแอบอึดอัดใจนิดนึงไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่ แต่พอคุณใส่ อี สอง เข้าไปปุ๊บ easy bro กด ulti ปุ๊บตึง turn ขึ้นมาเลยทันทีครับ แล้วก็ไม่ต้องจ่าย skill point เลยแม้แต่แต้มเดียว คือดื้อคือดื้อมากมากอ่ะระวังติด damage ต่อเนื่องด้วยนะ เหมือนในคลิปที่คุณเห็นตอนเนี้ยคุณเห็นเลือดที่ผมมีใช่ไหม ปางตายเลยทีเดียว ฉะนั้นถ้าถามว่าอีโดลอนไหนที่ควรจะมาเนี่ยก็คงหนีไม่พ้น อี สอง ครับ แต่ถามว่าจำเป็นไหมจากที่ผมลองเล่นดูไม่จำเป็นครับ เพราะสุดท้ายเวลาคุณเล่นจริงๆเนี่ยคุณสามารถเล่นโดยที่ไม่มีอีโดลอนสองก็เล่นได้เช่นเดียวกันครับ มันจะมีความอึดอัดใจมากกว่านิดนึง แล้วก็ต้องมีการคิดนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าคุณลองเล่นไปสักพักหนึ่งคุณจะเริ่มชินได้ด้วยตัวคุณเองครับ ฉะนั้นไม่มีความจำเป็นต้องปลดอีโดลอนสองแต่ถามว่าอีโดลอนไหนคุ้มคืออีโดลอนสองครับแล้วก็ดีมากๆ แต่ไม่มีก็จบคอนเทนต์ได้สบายเบลอนะ ส่วนถ้ารักไม่ต้องคุยกันกด อี หก ไปเลย เวลาเพื่อนใช้ถ้าไม่ตายตัวเจ้ายนต์จะตีทะลุต้านทานจินตภาพ ใช้ หนึ่ง ตัวลด ยี่สิบ ใช้ สาม ตัวลด หกสิบอ๋อทะลวงแค่เฉพาะไอการโจมตีปกติแบบ Super Power Extra นะ ต่อไปคือเรื่อง Relic ครับสำหรับ Relic เนี่ยผมต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยนะ ผมเชียร์ให้ใส่เป็นยำสองจินตภาพกับสอง เอ ที เค แบบแท้ๆเลยครับ เหตุผลเพราะเรื่องของความยืดหยุ่นครับ เรามาทำความเข้าใจเรื่องของเซตสี่จินตภาพกันก่อนครับสำหรับเซตสี่จินตภาพเนี่ยเมื่อคุณใส่ สี่ ชิ้นนะครับถ้าศัตรูติด debuff อยู่เช่น Silver wolf damage ต่อเนื่องอะไรพวกนี้นับหมดเลยครับคุณจะสามารถโจมตีใส่ศัตรูตัวนั้นๆแล้วอัตรา critical ของคุณจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ครับแต่ถ้าศัตรูติดกักขังซึ่งณปัจจุบันวิธีการทำกักขังมีแค่ สอง วิธี หนึ่ง คือคุณเบรกด้วยจินตภาพครับสองคือพรีเวล ulti ให้คุณครับคุณถึงจะได้ critical damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณเล่นกับเวลอันนี้ดีมากครับมันจะมีช่วง peak ในการทำ damage ของคุณ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นกับเวลเนี่ยไออัตรา critical สิบเปอร์เซ็นต์ของคุณที่คุณต้อง maintain debuff เนี่ยบางครั้งคุณไม่ได้ debuff มอนไว้ทุกตัวนะครับตัวข้างๆมันก็จะไม่ติด ฉะนั้นมันก็จะดีไม่เท่าถ้าคุณไปใช้เซตยำเป็น Musketeer แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เช่น คุณตีบอสบอสติด debuff แต่ตัวข้างๆไม่ติดตัวข้างๆก็จะโดนเบาครับแต่ถ้ามันตายอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรอะนะแต่ถ้ามันไม่ตายมันก็จะไม่ work เท่าครับถ้าเราพูดถึงมูลค่าของ substat ที่ได้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสาม substat ครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็น เอ ที เค เนี่ยก็อยู่ประมาณสาม substat เหมือนกันสำหรับ Musketeer มันไม่ได้ต่างกันเลยขึ้นอยู่กับว่าเป็น crit หรือ เอ ที เค แต่พี่แกอยากได้ทั้งหมดเพราะว่าพี่แกมี cri เยอะแล้วแล้วก็มี เอ ที เค เยอะแล้วนั่นเองนะฉะนั้นเซตยังไงผมก็เชียร์ว่าคุณควรจะยำเป็นจินตภาพสองชิ้นกับ Musketeer สองชิ้นเพื่อให้เล่นง่ายครับส่วนสำหรับคนที่สามารถบริหาร skill point ได้ดีๆแล้วก็มีทิงหวินที่ใส่ Light Cone โบรเนียเนี่ยคุณสามารถใส่เป็นสี่ Musketeer ได้นะครับเพื่อที่คุณจะสามารถได้เป็นโบนัสความเสียหายโจมตีปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ความเร็ว หกเปอร์เซ็นต์ ครับตรงนี้ไม่ได้ผลกับ ulti แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคุณได้ speed มา หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพี่แกมี speed อยู่ หนึ่งร้อยสอง หกเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เนี่ยก็ไม่น้อยครับอยู่ที่ประมาณ หก ซึ่งถ้าเทียบเป็น substat เนี่ยคุณก็จะได้ speed มาอีกสาม substat นั่นเองครับมันจะทำให้คุณสามารถทำให้ผ่าน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เพื่อให้ cycle แรกของ Forgotten Hall สามารถ action สองครั้งได้นั่นเองครับพอทำแบบนี้แล้วคุณจะสามารถทำ speed ให้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามีเรื่องของ speed เป็นเปอร์เซ็นต์ให้แล้วก็คุ้มค่ากว่าการใส่ยำแล้วครับแต่ถ้าคุณทำแบบนั้นภาระจะไปตกอยู่ที่เพื่อนนะครับเพราะเพื่อนต้องทำ speed กันแบบ The Flash ยกตัวอย่างเช่นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้เป็นต้นครับเพื่อทำให้ตัวคุณมี skill point ในการเล่นถ้าอยากจะทำให้ตัวเองมี speed หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับเล่นได้แต่เล่นยากครับส่วนเซตประดับเนี่ยยังไงเราถูกบังคับว่าจะต้องใส่เป็นเซตโลกเจ็ดที่บวกโบนัสความเสียหายโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับขอแค่คุณมี critical รวมกันแล้วถึง เจ็ดสิบ ครับโอเคสร้อยทำไมถึงเป็น เอ ที เค พี่ตานเหิงเองเนี่ยจะมีตัวพลังงานสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับเดี๋ยวผมนับให้ฟังว่ามันเป็นยังไงครับซึ่งเวลาคุณทำการโจมตีปกติได้แบบ full option ของคุณเนี่ยคุณจะสามารถ gen พลังงานได้ สี่สิบ หน่วยครับคุณทำแบบนี้ สาม ครั้งคุณจะมีพลังงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ และก็คุณจะได้จากการกดใช้ท่าไม้ตายอีก ห้า เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับคุณจะขาดเพียงแค่ สิบห้า เท่านั้นคุณก็จะบอกว่าอ้าวพี่อย่างนี้เราก็ใส่สร้อยยาดิครับขาด สิบห้า โลกสวยเลยพี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่คุณได้มาทั้งหมดถ้าคุณบวก อี อาร์ จากสร้อยไปซึ่งสร้อยจะให้คุณอยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ คุณจะมีพลังงานตั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสองห้า มันก็ perfect โตเลยสิครับพี่ใส่สร้อย อี อาร์ No คุณเป็นผัดทำลายล้างคุณไม่ทำ speed เดี๋ยวมอนก็ตีคุณเชื่อผมดิเดี๋ยวมันก็เขี่ยคุณเดี๋ยวมันก็สะกิดคุณคุณขาดแค่สิบห้าเออมันเต็มอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วเรามีวิธีแก้ที่ง่ายกว่านั้นให้ครับคุณเห็น light cone ประจำตัวที่เขียนว่าบวกอัตราการฟื้นฟูพลังงาน หกเปอร์เซ็นต์ ไหมครับเมื่อคุณใส่อันนี้เข้าไปและคุณซ้อนทับสองคุณจะได้ทั้งหมด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ป๊าด หนึ่งร้อยสี่สิบ เป๊ะโอเคจบนะอย่าไปใส่เลยสร้อย อี อาร์ ใส่สร้อย เอ ที เค เหอะฉะนั้นเรื่องสร้อยผมแนะนำเลยว่าไม่ควรใส่สร้อยเป็นพลังงานครับเพราะสุดท้ายแล้วผมก็เชียร์ให้คุณใส่ทิงหวินกันไปอยู่ดีไอ้ที่นับกันไปเมื่อกี้ก็แทบจะไม่ได้มีประโยชน์อะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเดี๋ยวทิงหวินก็กด ulti buff เพื่อส่ง ulti ให้คุณอยู่ดีครับเพราะคุณอยากกด ulti บ่อยๆเพื่อจ่าย skill point น้อยๆเท่ากับว่าไอ้ที่นับกันไปเมื่อกี้ไม่ซีเรียสเลยยกเว้นว่าคุณไม่ใส่ทิงหวินแต่ถ้าคุณไม่ใส่ทิงหวินอย่าลืมนะครับเวลาคุณนำไปเล่นกับ monster ที่มีเลเวลสูง monster จะมี speed เยอะครับทำให้มันก็ได้ action หลายครั้งก็มีโอกาสที่ monster จะทำการโจมตีคุณอยู่ดีครับซึ่ง monster ที่ตีคุณก็ทำให้คุณได้พลังงานแล้วมันก็เต็มเองได้หรือถ้ามอนไม่ตีคุณอย่าลืมครับเกมนี้เวลาคุณฆ่า monster ตายคุณก็ได้พลังงานด้วยเท่ากับว่าคุณไม่มีความจำเป็นต้องใส่สร้อย อี อาร์ ห เลย ยกเว้นว่าคุณเจอบอสตัวเดียวเดียวๆอย่างเงี้ยสร้อย อี อาร์ ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่คุ้มเพราะมันเกิน ผมก็แนะนำว่ากัดฟันแล้วกด Light Cone ประจำตัวแค่ขัดหนึ่งก็พอนะครับแค่นั้นก็ถือว่าเพียงพอแล้วฉะนั้นสร้อยใส่ เอ ที เค เลยครับไม่ต้องคิดจะใส่อย่างอื่นผมว่ามันไม่คุ้มแต่ถ้าอยากใส่ก็ไปลองดูแล้วกันนะครับแต่อย่าลืมครับฐานเหิงเป็นตัวละครที่ใช้ buff จากเพื่อนได้คุ้มมากๆเพราะว่าตัวเองอยากได้ เอ ที เค เยอะมากๆฉะนั้นถ้าคุณใส่ อี อาร์ damage คุณหายลืมเพราะว่า ulti ไม่ได้แรงแต่หลักๆ ulti ช่วยเรื่อง skill point ครับส่วนลูกแก้วไม่ต้องเสิร์ฟนะใส่จินตภาพซึ่งของที่ใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีมูลค่าหวือหวาอะไรเลยคุณจะเห็นว่าผมมี crit rate ที่ แปดสิบห้า แล้วก็มี crit damage ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มันก็สามารถโอเคได้เพราะสุดท้ายแล้วคุณจะมี trace บวกให้คุณอีกจำที่ผมบอกได้ไหมครับในหัวข้อต้นๆเลย skill ต่อสู้ของคุณในโหมด Super Maximum จะให้ Critical Damage คุณได้อีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันค่อยๆมาทีละฮิตนะครับไอ้ trace เม็ดเนี้ยให้คุณอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่ง สี่สิบแปดบวกยี่สิบสี่ เท่ากับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับเท่ากับผมก็มี crit damage อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบสอง แล้วโดยประมาณฉะนั้นเสื้อยังไงก็ใส่ crit rate ครับเสื้อ crit damage ผมว่าไม่ตอบโจทย์นะยกเว้นคนที่ไปใส่ Light Cone ขัดห้าหรือว่าตีออฟลองไปลง crit rate เบิ่มๆคือเรือและที่สำคัญเซตจินตภาพที่บวก crit rate สิบเปอร์เซ็นต์ไม่สามารถเอาไปใช้กับเซตโลกเจ็ดได้ฉะนั้นถ้า crit rate ที่หน้า stat ของคุณไม่ถึง เจ็ดสิบ ไม่ได้นะครับเช็คแล้วฉะนั้นสี่จินตภาพถ้าคุณนำ crit rate ไม่ถึง เจ็ดสิบ คุณไม่สามารถนำไปใช้กับเซตโลกเจ็ดเพื่อเอาโบนัสความเสียหายโจมตีปกติได้ครับฉะนั้นเสื้อควรเป็น crit rate รองเท้าควรเป็น เอ ที เค ลูกแก้วจินตภาพสร้อย เอ ที เค ตามนั้นคือจบส่วนคนที่อยากจะนำไปเล่นกับ Yukong นะครับ crit rate ก็ให้ค้างไว้ เจ็ดสิบ เป๊ะให้ได้ละกันครับเพราะว่า Yukong แจก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ crit rate นะฉะนั้นก็ระวังทะลุด้วยอ้อลืมบอกถ้า Yukong ไม่มีอีเดรอนหกอ่ะอย่าคิดจะเล่นด้วยกันเลยนะนรกแตกมากเลยไม่ได้ใส่ footage ไว้ให้เล่นยากโคตรส่วนเรื่องของ Light Cone นะครับแรงที่สุดเนี่ยจะเป็น Light Cone ประจำตัวของตัวเองครับอันนี้ยังไม่นับเรื่องอียาใช้ท่าไม่ตายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเฮอร์ต้าขัดห้าเนี่ยจะเบากว่าประจำตัวเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นครับซึ่งก็ถ้าเราใช้ประจำตัวที่ อาร์ หนึ่ง ตอนที่มีแค่ stack เดียวเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเฮอร์ต้าก็จะเบากว่าประจำตัวที่มีสอง stack ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ stack นี่ไม่ใช่ซ้อนทับนะมันเป็น stack ของ Light Cone ประจำตัวมันไม่ได้ต่างอะไรกันเป็นนัยยะสำคัญเลยครับฉะนั้นเฮอร์ต้าเนี่ยเป็น choice ที่ดีมากๆที่จะใส่ครับผมทีนี้ถ้าเราไม่ใส่เฮอร์ต้าเรามีของน้องคลาร่าเนี่ยดีไหมคลาร่าถามว่าใช้ได้ไหมถ้าไม่มี buff เนี่ยเบามากมากครับใช้คำว่าเบากว่า Light Cone เฮอร์ต้าช็อปอีกครับแต่ถ้าเกิดว่ามี buff เนี่ยจะแรงขึ้นมากว่าเฮอร์ต้าช็อปที่ไม่มี buff ครับฉะนั้นคำตอบคือถ้าคุณคิดว่ามอนมันตีคุณแน่ๆหรือมอนมันตีเป็นหมู่ๆครับใช้ของคลาร่าได้เลยดูดีมากๆครับส่วน บี พี ต่อให้ขาดห้าแล้วก็ยัง damage ได้แค่ประมาณประมาณของเฮอร์ต้าช็อปขัดห้าที่ไม่มี buff นะครับส่วนกรณีที่คุณอยากจะไปใช้เป็น ที่แลกจาก Forgotten Hall เป็นหน้าน้องหมาอันนี้มันก็สามารถทำได้ง่ายเช่นเดียวกันโดยที่เงื่อนไขคือศัตรูต้องติดเผาไหม้หรือว่าติดเลือดไหลปัจจุบันเผาไหม้ทำได้หลายตัวแต่ว่าทีมไม่น่าเอามาเล่นกับพี่แกเท่าไหร่เลยสำหรับตัวเผาไหม้ส่วนกรณีที่คุณเอาไปเล่นกับพวกลูก้าเนี่ยยังโอเคหน่อยเหตุผลเพราะว่าลูก้าเนี่ย ulti สามารถทำให้ศัตรูติดเหมือนกับเปราะบางอะครับแล้วก็โดน damage แรงขึ้นได้แล้วก็แค่จ่าย skill ก็ทำให้ติดเลือดไหลได้ถ้าคุณจะไปเล่นอย่างนั้นและยอมเล่นอย่างนั้นนะครับอันนี้ใช้ได้โดยที่ตัว damage เนี่ยก็ถ้ามี buff แล้วก็ขัดห้าเนาะโอเคเลยครับจะแรงกว่าตัวเฮอร์ต้าช็อปขัดห้าที่ไม่มี buff อยู่นิดนึงครับแต่เหนื่อยนะเรื่องจัดทีมเนี่ยส่วนในกรณีที่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปเล่นกับ light cone ที่เป็นหน้าน้องฮุกคำตอบคือไม่ work นะครับเพราะว่ามันได้แค่สอง stack เท่านั้นเวลาจ่าย skill มันไม่ได้มี damage อะไรออกไปครับก็เลยถือว่าเราไม่ได้จ่าย skill ครับมันเป็นการกดเพื่อ buff ตัวเองมันเลยได้แค่สอง stack ไม่ใช่สาม stack damage มันก็เลยจะเบากว่าเฮอร์ต้าช็อปขัดห้าอยู่นิดหน่อยครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้ง่ายๆเนี่ยอันนี้ก็ใช้ง่ายนะครับก็คิดซะว่าคุณมีแค่ ulti กับตีธรรมดาก็แล้วกันครับใช้ได้เหมือนกันถ้าอยากจะใช้ก็ใช้อันนี้ก็ถือเป็นสี่ดาว best in slot อันหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มี บี พี ซึ่ง บี พี มันก็ไม่ได้ขัดห้าอยู่แล้วไงแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยเรื่องฮิวคุณนะ เอ ที เค แน่นๆเลยส่วน light cone ที่ Official ใช้ในตอนที่ให้เราไปเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือ light cone อันนี้ครับที่เป็นหน้าผู้หญิงสองคนที่เป็นผมขาวถ้าฆ่ามอนตายจะได้ crit rate อันเนี้ยมันค่อนข้างลำบากแล้วก็วุ่นวายครับผมไม่แนะนำให้ใช้เลยนะเพราะว่า crit rate มันจะทะลุเอาครับเพราะมันให้คุณตั้ง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ถ้าคุณคำเจ็ดสิบถ้วนก็โอเคเลยครับเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะยับยับหน่อยซึ่งถ้าพอคุณฆ่ามอนตายแล้วเนี่ยมันจะแรงใกล้ๆกับเฮอร์ต้าช็อปที่มี buff เลยนะครับห่างกันไม่มากแต่ว่าถ้าไม่มี buff เนี่ยมันจะเบากว่าเฮอร์ต้าช็อปที่ไม่มี buff ครับส่วน light cone อลันถ้าเกิดว่าเปอร์เซ็นต์เลือดคุณต่ำมอนแรงกว่าประจำตัวอีกแต่ถ้าเกิดว่าคุณขัดห้าแล้วคุณเลือดมากกว่ามอนเนี่ย damage ก็จะยังคงแรงกว่าเฮอร์ต้าช็อปที่ขัดห้าแต่ไม่มี buff อยู่ดีครับฉะนั้นผมขอสรุปให้แบบสั้นๆง่ายๆอย่างนี้ครับอันดับหนึ่งก็คือ light cone ประจำตัวแรงที่สุดดีที่สุดครับรองลงมาก็คือเฮอร์ต้าช็อปขัดห้าที่มี buff ครับอันดับต่อไปก็จะเป็น light cone ของคลาร่าที่มี buff แล้วก็เป็น light cone อลันขัดห้าที่ไม่มี buff ครับส่วนชิ้นอื่นๆเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับอันดับก็จะเป็นตามที่คุณเห็นในจอเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับเรื่องของอันดับ damage เนี่ยต่างกันไม่มากนะครับคีย์ๆกันเลยไม่ได้ต่างกันอย่างเป็นนัยสำคัญนะครับแต่ว่าอันดับก็เป็นไปตามที่ผมพูดเมื่อกี้นี่แหละคุณสะดวกอันไหนใช้อันไหนก็เชิญคุณแลกเฮอร์ต้ามาแล้วคุณมีคาร่ามาแล้วคุณทำอลันขัดห้าไปแล้วก็เอาเลยเต็มที่แต่ถ้าอลันขัดห้าโดยมากแล้วอะครับถ้าคุณเล่นกับ Luocha ก็จะไม่ค่อยได้ buff หรอกครับเพราะเลือดคุณมันก็เต็มๆไงถ้าไม่เล่นกับ Luocha ไงอลันขัดห้าเนี่ยดีมากๆนะครับถ้าคุณ maintain ได้เนี่ยแม่งแรงกว่าประจำตัวอีกนะทีนี้ให้ผมสรุปสั้นๆว่าตัวนี้ควรจะเปิดไหมสำหรับใครๆหลายๆคนส่วนตัวผมมองว่าเป็นตัวละคร damage จินตภาพที่เล่นดีเล่นมันแล้วก็เล่นสนุกมากๆครับแล้วตัวเองเนี่ยด้วยความที่เป็น path ทำลายล้างเนาะมีโอกาสโดนโจมตีเยอะแต่ว่าตัวเองมีเรื่องของการต้านทานสถานะควบคุมอยู่ประมาณนึงก็เข้าๆกับคลาร่าแหละครับทำให้ตัวเองพอจะเล่นได้โดยที่ไม่ค่อยจะโดนปัญหาอะไรมากนักแล้วก็ทำให้เล่นค่อนข้างสะดวกประมาณนึงครับส่วนเรื่องการจ่าย skill point จากที่ลองเล่นแล้วเนี่ยก็แค่เอา skill point มาลงที่พี่แกเป็นหลักมันก็ไม่มีปัญหาฉะนั้นตัวละครตัวนี้สามารถเล่นให้ดีและเล่นให้เก่งได้เลยครับอนาคตถ้าเกิดว่ามีตัวละคร buff มากกว่านี้ตัวนี้อาจจะเถื่อน มากๆเลยก็ได้ครับคุณต้องเข้าใจว่าตัวละครมันโอ้โหตัวคูณ damage มันเวอร์มากอะครับไอโจมตีเลเวลสิบคุณอะตัวกลางโดน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวข้างโดน หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับตัวคูณรวมเนี่ยแปดร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ อะโอ้โหผมจะอ้วกแรงมากบอคอแตกมากใช่มันจ่าย skill point เยอะแต่ว่าคุณสามารถมา all in ที่ Dan Heng แล้วแบบมอนแบบยกมือไหว้แบบผมขอร้องพี่ปล่อยผมไปตายเถอะได้เลยด้วยความที่ตัว buff ปัจจุบันตอนนี้มันจะมีหวีคงที่แอบใช้ลำบากถ้าไม่มีเดลอนหกจะมีทิงหวินที่มันใช้ดีอยู่แล้วแล้วก็ใช้กันหลายตีเหลือเกินแล้วก็จะมีโบเนียที่ใช้ดีอยู่แล้วแล้วก็ใช้กันหลายตีเหลือเกินอยู่ถ้าอนาคตเนี่ยมีตัว buff มากขึ้นผมว่าตัวเนี้ยจะยิ่งไปไกลขึ้นครับยิ่งถ้าเป็นตัวละคร buff ประเภทที่มันไม่ได้จ่าย skill point กันทุกรอบอะอย่างทิงหวินอย่างเงี้ยไม่ได้จ่ายทุกรอบจ่ายหนึ่งอยู่ได้สามอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่ามีอย่างทิงหวินมาอีกสักตัวหนึ่งอะโหผมบอกเลยมอนแบบมันร้องขอชีวิตนะครับเพราะมันแรงมากเพราะว่าตัว buff ที่เราได้เนี่ยมันเยอะมากๆครับเพราะว่าเรามีตัวคูณเปอร์เซ็นต์ในการโจมตีที่เยอะมากๆตัวนี้ก็เลยเป็นตัวละคร damage ที่ดีมากแล้วก็เป็น damage จินตภาพตัวแรกของเกมด้วยแล้วก็หล่อด้วยฉะนั้นถ้าถามว่าควรเปิดไหมถ้ามีทรัพยากรผมว่าเปิดตัวนี้ก็ดีครับตัวนี้เนี่ยสายบู๊แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอืมจริงๆนะแบบผมว่า damage ผมก็เยอะแล้วอะไรแบบเนี้ยจริงๆก็จะมีผู้เสวียนอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาเป็นตู้ครึ่งหลังซึ่งเป็นตัวละครสายป้องกันเลยครับใครที่ไม่อยากโดน one shot เนี่ยตู้นั้นก็ค่อนข้างตอบโจทย์มากเช่นเดียวกันแน่ๆครับเพราะว่ามันมีการ mitigate damage ได้นั่นเองก็ให้ตัดสินใจเอาแล้วกันครับสุดท้ายก็แล้วแต่ว่าคุณจะเปิดไหมแต่ผมเปิดเพราะว่าผมเปิดทุกตัวอยู่แล้วผมทำคอนเทนต์สุดท้ายนี้อยากรู้อะไรเพิ่มเติมไงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะรวบรวมคอมเมนต์ที่คุณพิมพ์ถามกันมาเยอะๆเนี่ยมาถามตอบใน stream เพื่อที่จะได้ตอบได้โดยเร็วเพราะว่างานผมค่อนข้างเยอะจะได้อธิบายกันแบบชัดเจนไปเลยอยู่ใน stream ฉะนั้นหลังคลิปนี้ลงแล้วคุณพิมพ์คอมเมนต์กันไว้และเดี๋ยวผมจะมี stream ขึ้นมาพูดคุยตอบคำถามทุกเรื่องเกี่ยวกับพี่ Dan Heng เพื่อที่จะได้คอยตอบคำถามพวกคุณว่าคุณอยากจะรู้อะไรแล้วอะไรที่คุณสงสัยอยู่มาตอบเพิ่มเติมถ้าทำลงในคลิปคลิปเดียวมันยาวกว่านี้แน่ๆแค่นี้มันก็ยาวมากแล้วครับอย่าให้มันยาวกว่านี้เลยสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ